ด่วนรับมือฝนตกหนักสองวันรวดไทยตอนบนรับมืออากาศหนาวเย็นสุดยะเยือกห้าวันรวด ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันพุธที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บริเวณประเทศไทยตอนบนของเรายังคงมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องยาวๆอีกหลายวันสำหรับบริเวณภาคใต้ก็ยังคงต้องรับมือกับฝนที่เพิ่มขึ้นและฝนตกหนักสองวันรวดเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันซึ่งลักษณะอากาศดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ใดบ้างและไปติดตามดูลักษณะอากาศตลอดทั้งครึ่งเดือนแรกของมกราคมนี้ว่าจะเป็นไปในทิศทางใดมีโอกาสหนาวเย็นต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เท่าไหร่จะมีฝนฟ้าคะนองชุดใหม่เกิดขึ้นในช่วงไหนไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ พบว่าอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนโดยมีเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันยี่สิบ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสอง เคลื่อนตัวปกคลุมถึงบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนทำให้อุณหภูมิขยับลดลงได้อีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสพร้อมทั้งมีลมหนาวพัดแรงตลอดทั้งวันถึงแม้ตอนกลางวันมีแสงแดดจัดอากาศร้อนก็ช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องตระเตรียมเสื้อกันหนาวหาผ้าหนาๆเพื่อให้อบอุ่นร่างกายเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยผู้สูงอายุและเด็กเล็กโดยมวลอากาศเย็นยังคงแผ่อิทธิพลปกคลุมยาวนานต่อเนื่องหลายวันทำให้มีอากาศหนาวเย็นฉ่ำปอดสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบอากาศหนาวเย็นเตรียมจัดทริปท่องเที่ยว สำหรับบริเวณภาคใต้ในวันนี้ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงแผ่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยทะเลอันดามันและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมาภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่ง หลังจากนั้นในช่วงบ่ายของวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาส หลังจากนั้นช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะแผ่เพิ่มมากขึ้นมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมส่วนมากฝั่งทางด้านทิศตะวันออกในขณะที่ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้น ด้วยสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด สองถึงสิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบ องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสทางตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสอากาศที่หนาวเย็นลงในบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรงสำหรับพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ตอนล่างที่มีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่งขอให้เฝ้าระวังมวลน้ำสะสมเอาไว้ด้วยนอกจากนี้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรห่างฝั่งของทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองโดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่ง พ่อแม่พี่น้องบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกให้ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งเอาไว้ด้วย จากนั้นเมื่อติดตามอัปเดตโมเดลต่อเนื่องในวันที่ แปดถึงสิบ มกราคม มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงยังคงแผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่อง ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นบางแห่งภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นถึงเย็นฉ่ำในช่วงเช้า กับมีลมหนาวพัดแรงตลอดทั้งวัน อากาศหนาวเย็นต่อเนื่องขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ เฝ้าระวังฟืนไฟที่อาจลุกลามได้ง่ายในช่วงที่มีสภาพอากาศที่แห้งและลมแรงด้วยนะคะ ส่วนบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ เก้า มกราคม โดยฝนตกหนักส่วนมากจะกระจายตัวอยู่ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกตอนล่างเป็นส่วนใหญ่ คลื่นลมยังคงมีกำลังค่อนข้างแรง โดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยตอนล่างที่มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งของทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง นอกจากนี้คลื่นลมแรงที่อาจซัดเข้าหาฝั่งบริเวณชายฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของภาคใต้ให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวติดตามรับมือเอาไว้ด้วยหลังจากนั้นบริเวณภาคใต้ตอนล่างการกระจายตัวของฝนจะค่อยๆลดน้อยลงตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคมเป็นต้นไป ซึ่งมาดูโมเดลต่อเนื่องไปในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มกราคมจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกจากประเทศจีนที่แผ่เสริมเติมความเย็นเข้ามาทำให้ตอนบนของประเทศทั้งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดส่วนภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิขยับสูงขึ้นมาเล็กน้อย หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส แต่ยังคงมีอากาศเย็นและมีหมอกบาง บางพื้นที่อาจมีหมอกหนา ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะเกิดขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบสาม มกราคมเลยทีเดียว ในขณะที่บริเวณภาคใต้จะมีฝนลดน้อยลง มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งต่อเนื่องเช่นกัน จากนั้นมาดูโมเดลต่อไปในวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนจะอ่อนกำลังลง ส่งผลทำให้ทุกภาคอุณหภูมิปรับขยับสูงขึ้นอีก บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในช่วงเช้า ยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาว ส่วนบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิขยับสูงขึ้นมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสในช่วงเช้า แต่ในตอนกลางวันแสงแดดจัดบอกได้เลยว่าเตรียมรับอากาศร้อนอบอ้าวได้เลยซึ่งสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเช่นนี้ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเป็นสำคัญ สำหรับบริเวณภาคใต้การกระจายตัวของฝนแนวโน้มลดลงต่อเนื่องมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากบริเวณภาคใต้ตอนล่างโดยภาพรวมในช่วงดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่เท่านั้นแนวโน้มลักษณะอากาศในช่วงต้นเดือนมกราคมยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวให้ได้สัมผัสต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนเลยทีเดียวหลังจากนั้นอุณหภูมิจะค่อยๆปรับขยับสูงขึ้นเข้าสู่ช่วงปลายฤดูหนาวซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนเอาไว้ว่าในช่วงสิ้นสุดของฤดูหนาวจะอยู่ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ระยะเวลาเหลืออีกประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆจะทำให้อากาศหนาวเย็นหมดสิ้นไปก่อนเข้าสู่ฤดูร้อนขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพติดตามอัปเดตข้อมูลสภาพอากาศและเตรียมตัวรับมือกับทุกสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะคะและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ